ติชมเข้ามาได้ ถ้าแม่บ้านพูดผิดหรือไม่เข้าหู ไม่ถูกต้องเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาดูเข้ามาชม ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 พี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมาต่อจากคลิป อายุ สี่สิบห้า บวกบวกพอจะหาแฟนฝรั่งได้ไหมนางเอ้ย อ่ะค่ะต่อค่ะต่อค่ะ ต่อเป็นช่วงโอกาสมานั่งเว้าเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ เป็นเวลาที่พ่อนารินพาน้องนารินออกไปเล่นแม่บ้านก็เลยถือโอกาสออกมานั่งเว้าเล่าสู่เพื่อนๆฟังค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่น้องนารินปิดเรียน ก็เลยจะบ่ค่อยได้ออกมานั่งเว้าเล่าแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอ่าเท่าไรเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็มีโอกาสอีกแล้วค่ะ เป็นวันที่อยู่บ้านคนเดียวอีกแล้วค่ะ พอนารินพาน้องนารินไปเล่นสนามเล็กเด็กเล่นที่โรงเรียนก็นี่แหละค่ะ ชีวิตของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะเวลาว่างก็จะออกมานั่งเว้าเล่าแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังอ่ะต่อค่ะอ่ะอยากได้อยากมีสามีอยากมีแฟนฝรั่งอายุ สี่สิบห้า บวกบวก จะรอวันและเวลาให้เพื่อนหาให้มันก็คงยากค่ะ ยากนะในความคิดส่วนตัวของแม่บ้าน in ยู เอส เอ เองค่ะ มันยากค่ะ จะหาให้เพื่อน อืมคิดเอาก็แล้วกันเนาะค่ะ เข้าใจ แม่บ้านมีคำแนะนำมีข้อแนะนำค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากมีเพื่อนในตอนอายุ สี่สิบห้า อ่า ยังไม่สายนะคะ ยังไม่สาย สี่สิบห้า ห้าสิบ ยังมีโอกาสค่ะ เวลาเฮาเข้าเว็บไซต์หาคู่เนี่ยมันมีอ่าข้อความให้เฮากรอก ให้เฮาระบุว่าต้องการหาคู่อายุประมาณ ห้าสิบ ขึ้น เพราะตัวของเราก็อายุ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ก็บอกเข้าไป มันมีค่ะ มีแท้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายในอายุ สี่สิบห้า ค่ะ ฝรั่งเขาบ่ถือสาและก็ไม่แคร์ค่ะ ถ้าฝรั่งคนคนนั้นเขาต้องการผู้หญิงที่มีอายุ สี่สิบห้า อัพ เฮาก็ยังมีโอกาสค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เว็บไซต์หาคู่ มีเยอะแยะให้เฮาเลือกที่จะเข้าไปหาคู่นะคะ ลงทุนหน่อยหนึ่ง ลงทุนนิดนิด เฮาอาจจะได้เจอคู่ดี เจอเพื่อนที่ดี ก็เป็นได้ถ้าคุณโชคดี ถ้าคุณรู้จักหาและรู้จักมองคน รู้จัก เบิ่งคนเนาะค่ะเนาะเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ แม่บ้านให้กำลังใจ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนกำลังมองหาค่ะ อยากได้สามีฝรั่ง อยากได้คู่สามีตอน สี่สิบห้า ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวในความคิดของตัวเฮาเอง และก็ไม่ต้องคิดว่าจะมีคนเข้ามาหาจะมีคนเข้ามามองไหม เพราะเราเป็นหญิงอายุ สี่สิบห้า บวก ยกเลิกความคิดนั่นได้ค่ะ แม่บ้านในความคิดของแม่บ้าน in ยู เอส เอ เองค่ะ สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนเพื่อนคนไหนที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ถ้าได้ฟังหรือได้อันนี้ ขอให้สู้ๆ ไม่ต้องอาย และกล้าค้นหาสิ่งใหม่ๆ และสิ่งดีๆ ให้กับตัวเฮาเองค่ะ พอได้มาแล้ว ก็ต้องศึกษาและดูให้ดีด้วยค่ะว่าคนคนนั้นจะดีสำหรับเฮา หรือว่ามาเพื่อหลอก หรือว่ามาเพื่อเล่น หรือว่ามาเพื่ออะไร ต้องการฮักจริง หรือว่าต้องการอ่าเล่นสนุกสนุกหลอกให้เฮาหลงฮัก ต้องรู้จักดูและก็รู้จัก นั่นล่ะค่ะ อธิบายบ่ถูกให้เพื่อนๆคิดเอาเอง ไปคิดเอาเองก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แนะนำให้ทุกคนเลยก็ไม่ได้ แต่ละคนความคิดความอ่านมันไม่เหมือนกันค่ะ อย่าบูลลี่กันนะคะ เข้าใจกันเนาะค่ะ อ่ะ อีกข้อเนาะค่ะเนาะ มีเพื่อนหลายคนเช่นกันถามเข้ามาว่า พี่บ่เก่งภาษาอังกฤษเลย พอได้บ่พอได้บ่ทุกวันนี้ภาษาอังกฤษ มันมีดิกชันนารีให้เฮาแปลให้เฮาเรียบร้อยค่ะบ่ต้องกลัวค่ะ แม่บ้านเองก็ไม่เก่งในภาษาอังกฤษเลยค่ะ ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษมาค่ะ ภาษา เรียนมาจบแค่ป หก และก็มาเรียนต่อกศนจบแค่มสามครึ่งเหลืออีกปีเดียวจะจบมหกภาษาอังกฤษตกค่ะ ได้เกรดศูนย์บ่เก่งภาษาอังกฤษในส่วนตัวของแม่บ้านเองค่ะบ่เก่งภาษาอังกฤษค่ะ นี่แหละค่ะ แต่แม่บ้านก็ยังมาได้ถึงขนาดนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็ต้องทำได้เช่นกันค่ะ เพื่อนๆก็ต้องทำได้เช่นกันค่ะ สู้ๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าท้อค่ะ ไปหาคู่ก็หาในเว็บไซต์หาคู่ฝรั่งละค่ะ อย่าไปหาตามป่าตามหนองน้ำได้ค่ะ เจ้าจะได้ปลาได้เห็ดได้ตามป่าตามหนองน้ำนั่นเข้าไปหาในเว็บไซต์ค่ะ มีให้เราเลือกเยอะแยะ เขียนเข้าไปค่ะคำว่า หาคู่ หรือหาสามีฝรั่ง มีเว็บไซต์ให้เขาให้เขาเลือกหาเยอะแยะ มีทั้งเสียเงินและไม่เสียเงิน แม่บ้านได้ลงคลิปไป ประมาณหลายคลิปอยู่ค่ะ ที่ออกมาเว้าเล่าสู่กันฟังค่ะ เขาไปหาย้อนดูเอาค่ะ แม่บ้านก็จำไม่ได้ว่าเป็นเว็บไซต์หยังแน่เนาะค่ะ เป็นเว็บไซต์ Lady ไทยหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละค่ะจำไม่ได้ค่ะ แม่บ้านจำไม่ได้ขอโทษจริงๆค่ะ เขาไปย้อนหาดูเอาค่ะ หรือเฮาพิมพ์เข้าไปใน Google นะคะ เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เฮาเยอะแยะค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องกลัวค่ะ รีบหาค่ะ รีบหาอยากได้หยังให้เขาหาค่ะ มัวแต่นั่งบ่นนั่งคิด ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ อดนะคะ อดนะคะ มัวแต่นั่งกระมิดกระเมียนกระมิดกระเมียนอายบ่กล้าทำในความคิดที่เฮาคิดขึ้นมาบ่กล้าแสดงออกในสิ่งที่เฮายังบ่เคยลงมือและก็บ่เคยที่จะคิดเข้าไปค้นหา อด บอกได้คำเดียวว่า อด ลองค่ะ โอ้ยคำนี้ใส่แล้วใส่อีกนะคะ ด้านได้อายอด กล้าทำกล้าเรียนรู้ คุณก็ชนะใจตัวเอง ใช่ไหมคะ โอ้ย แม่บ้านพูดถูกบ่คะสู้ๆเด้อค่ะ ยังพอมีหวัง โอ้ยเนาะแม่บ้านก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆก็ทักถามเข้ามา พอสมควรเนาะค่ะว่าอายุสี่สิบ up พอจะหาคู่ หาแฟนฝรั่งได้ไหมน้องเอ้ย หาให้พี่นำแน่ แม่บ้าน in ยู ที เอ ก็ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาที่จะหาให้เพื่อนๆเนาะค่ะ เพื่อนๆต้องหาเองค่ะ ของแบบนี้เพื่อนๆต้องหาเอง และก็แม่บ้านขอแนะนำนะคะ ไม่ต้องไปขอให้เพื่อนๆหาให้ค่ะ หาด้วยตัวเอง ลงมือด้วยตัวเอง เลือกด้วยตัวเอง เวลาผิดพลาดมา เราจะไม่ได้โทษเพื่อน และจะไม่ได้โกรธเพื่อน โกรธในความคิดของตัวเองแล้วก็เลือกของตัวเองดีกว่าโกรธเพื่อนและเสียเพื่อนเนาะค่ะเนาะนี่แหละ แม่บ้านคิดว่าอย่างนี้ค่ะ แม่บ้านในในในส่วนความคิดของแม่บ้านเองค่ะอ่ะแค่นี้แหละเนาะค่ะเนาะแค่นี้แหละ เดี๋ยววันไหนว่างๆแม่บ้าน in ยู เอส เอ จะมานั่งเว้าเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีก ว่าจะเว้าเล่าเรื่องอะไรดี เดี๋ยวแม่บ้านคิดก่อนค่ะ ว่าจะเอาอ่าเว้าเล่าสู่กันฟังหัวข้อไหน มาเว้าเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง และให้กำลังใจเพื่อนๆ ทุกคนกำลังมองหาคู่ชีวิต หรือแฟนฝรั่ง อยากได้ก็อยากได้อยากได้ แต่บ่ลงมือเฮ็ดบ่ลงมือทำจักเทื่อเจ้าอดเด้อค่ะเด้อเจ้าอดเด้อบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ เป็นจังไดก็คอมเมนต์คอมเมนต์คือเก่าล่ะค่ะ ติชมเข้ามาได้ ถ้าแม่บ้านพูดผิด หรือไม่เข้าหู ไม่ถูกต้องเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาดูเข้ามาชม ขอโทษ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ไปและบ๊ายบาย ขอให้ได้ทุกคู่ทุกคนนะคะ ขอให้เพื่อนๆ เจอในสิ่งที่เพื่อนๆคิดและวาดฝัน ในความคิดของตัวเองสู้ๆค่ะ และก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน ได้คนเจอคนดีๆฮักเขาจริง สู้ๆอย่าอยากอายล่ะ อย่าอาย อย่าอาย ด้านได้อายอดไปแล้ว